เป็นอะไร เป็นอะไร ทำไม เป็นอะไรไปโยโยโยอย่านะ พี่คำเป็นอะไรครับพี่คำเป็นอะไร พี่คำเป็นอะไร เป็นบ้าอะไร ฮะ พี่คำเป็นบ้าอะไร ดูหูจุ่มก่อน หูจุ่มลู่แล้วเนี่ย เตรียมใส่เดี่ยวพี่ขามเลยเนี่ย อย่าไปใกล้นะ ตูมอย่าทำพี่นั่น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  กินข้าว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 กันเถอะ ดูใครเอาถุงมากัดกระจัดกระจายเนี่ย แม่ ตูมไม่หิวข้าวหรอกอืมมาเล่นกับจุมหน่อย มาตูมมา หลังอุ้มอุ้มเนี่ย หืม <laughs> อย่าบูลลี่จูมนะ เอาหลังอุ้มอุ้มมาดูหน่อยดิ ชีวิตหมา ชีวิตหมาบ้านนี้ไม่มีอะไรหรอก นอนก็อยู่ในบ้าน ไอ้ไม่หิวไม่หิว ดูพี่ขามกินข้าวก่อน ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา สี่สิบนาที น้องขามนั้นหิวข้าว แม่กลับมาบ้านแล้ว กินข้าวโชว์หน่อย ทำไมจูมาทำไม มาให้แม่ดิกไขมันทำไมเนี่ยฮะฮะ พี่ขามกินข้าว กินข้าวด้วยความระแวง เอาไหนว่าจะไม่กินไง ตูม ไหนว่าจะลดน้ำหนัก ไหนว่าจะลดน้ำหนักคะ เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันแม่ ดูสายตาตูมกัน ไว้พรุ่งนี้แล้วกันน้ำหนักน่ะ จะให้พี่กินดีๆ หรือจะให้พี่ฟาดฟันพี่ขาม อ้ายพี่ขามสุดหล่อโอ้ย ดอก อืม ตูม กินน้ำกินน้ำ อ้าว ตูมมากินของพี่ทำไม ตูมมากินของพี่ทำไม อืม แย่งพี่กินนะ หลังอูม ไงหลังอูม อืม ดูดิกัดของกระจัดกระจายเลย หมาบ้านนี้กินข้าวดึกนะฮะ ยายชอบใส่ให้กินตอนดึกไม่เข้าใจเลยใส่ไปทำไม บอกว่าใส่ตอนเย็นเสร็จถ้าไม่กินก็เก็บขึ้นเลยสั่งยายไว้นี่สองทุ่มกลับมา ยายกลัวหลานๆหิวเทไว้ให้เต็มถาดเลยจ้า ยายบอกว่า ชอบกินข้าวดึกกันอะไม่เทก็ยังไงล่ะไม่เทไม่ได้นะ ถ้าลูกหิวจะทำยังไงอะ นี่ไง กินข้าวดึก ดำใหญ่เลยแข่งกิน นายแข่งกินแข่งกินแล้วก็ อยากออกไปข้างนอกแล้ว ตูมของพี่ขามตูม อืมของตูมก็มี ไม่เข้าใจเลย ชอบกินของพี่ขามไม่ชอบกินของพี่ขาม เนี่ยอยากกินน้ำของพี่ขามอีกเหมือนกัน หลอกกินน้ำ หมาบ้านนี้กินข้าวดึกนะครับ ขึ้นชื่อว่ามาตุมแล้ว มาตุม สอกินเกลี้ยง ของพี่ขามหมดแล้วมากินของตูมต่อ แม่พี่อยากออกไปข้างนอก ไปละ บนเนี่ยเนี่ยอยากออกไปข้างนอกเนี่ย นั่นไง ฮ่าปล่อย สักครั้งปล่อยพี่เดี๋ยวนี้เลย ทำไม อยากออกไปโลดเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสักพักใจเย็น ต้องไปชวนตาหรอกตาก็อยู่ของตาดีๆเลยชอบชวนตาลงมาเล่นตลอดเลยเนี่ย พี่ขามทั้งน้องตูมเนี่ยอย่าว่าตูมนะ ทำไมจะออกไปข้างนอกเหรอ จะไปไหน ไปไหนไปไหนคุยกันก่อนไปไหนจะไปไหน ไปไหน อืมได้ ทำไมขอดีๆขอดีๆ <laughs> ก็ขอดีๆของแม่แล้วไงเนี่ยขอดีๆแล้วไง ไปเดี๋ยวรอน้องตูมก่อนรอน้องตูมกินข้าวเสร็จก่อนเนี่ยให้น้องตูมกินเกลี้ยงหมดก่อน แล้วไปพร้อมกัน โอเคไหมถามโอเคไหมล่ะ อืม จ้าจ้าน้องตูมเนี่ย เดี๋ยวกินอ๋อกินถ้วยพี่ขาหมดแล้วทุกคนน้องมาดำของตูมต่อ ใจเย็นลูกใจเย็นน้องขามใจเย็น ใจไม่เย็นละ โอเค ไปโอเคปะไปข้างนอกกันได้ครับไปไปทำธุระ ส่วนตัวเดี๋ยวแม่จะเก็บ นั่นหลังอืม ไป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 ยังไงหลังอืมใครเอามาเก็บเนี่ยใครเอามาเก็บเนี่ย ใคร อืมเอาเรืออีก ไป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 เอ้ยไปกันดีกว่า สบายใจละ ออกไปข้างนอกมาแล้วสบายใจแล้ว เอ้ย แม่รีบไปอาบน้ำไปเล่นกับพี่เลยใช่ไหม โอ้ยอยากขบหัวเขาแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็ขบหัวกันรอบนึงละข้างนอก ถาม ใส่เดียวเลย ถามใส่เดียวกันไหม ไปนอนกันนะ บ๊ายบายนะ ไปเด็กๆนอนได้แล้ว อืมข้าวหมดสองจานแล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยทุกอย่างใส่อะไรไปก็หมดอืม ใครฝีมือจุ๊มไม่ฝีมือจุ่มเองเป็นไงล่ะ ไงล่ะ พรุ่งนี้รีบปล่อยตัวนะไม่งั้นบ้านเลอะ เบียดกันทำไมเนี่ยพัดลม อ้ายสบายใจอะอิ่มแล้ว เป็นไงครับทุกคน บ๊ายบายครับ อิ่มแล้วครับสบายใจแล้วครับนอนกันนะครับผม